สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน 18650 แบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีกล่องที่จะใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซองถ่าน 2 อันอย่างนี้นะครับ พร้อมทั้งแบตเตอรี่ 18650 แล้วก็วงจรตัวนี้เขาเรียกตัว balance cell นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ 5S อย่างนี้นะครับ เพื่อทำการใช้งานตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี แผ่นนิกเกิลเอาไว้สำหรับ เชื่อมแบตเตอรี่เข้าด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ก่อนอื่น เราก็ต้อง มาทำการ เช็คแบตเตอรี่ 18650 ที่เราจะใช้งานก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ลุงตุ้ยก็ได้มาจากอุปกรณ์เก่าที่แกะเคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เอามาใช้งาน มันไม่ 100% นะครับ แต่ว่าอยู่ประมาณ 70-80% ก็โอเคนะครับ แล้วเราก็แกะพลาสติกเก่าออกนะครับ พร้อมทั้งตัวรองด้วยนะครับ ตรงหัวมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราจะทำให้ได้ 20 โวลต์ขึ้นมาด้วยการอนุกรมกันนะครับ ให้เป็น 20 โวลต์ เพราะว่าสว่าน ตัวที่จะใช้นี้คือ 20 โวลต์นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะมาทำการหุ้มแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ด้วยท่อหดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมด 5 ชิ้นเราก็ นำท่อหดออกมา ใช้งานนะครับ แบบนี้เลย นี่ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่เข้าไป ตาม รูปแบบของเขาเลยนะครับ ก็คือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ทุกอันเลยนะครับ เพราะว่ามันทำมาไซส์นี้พอดีเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่แหวนรอง ตรงขั้วบวก ด้วยนะครับ ต้องใส่ทุกอันเลยนะครับ เราตรวจเช็คให้ดีไม่สลับขั้วนะครับ แล้วก็ เราจะมาเช็ค พลังงานในแบตก่อนนะครับ ว่า พอเพียงหรือเปล่า อย่างนี้นะครับ เราก็กดดู อันนี้ 4.06 นะครับ บวกลบ เราก็วัดดูทุกก้อนเลยนะครับ นี่คือ สิ่งที่เราจะทำ ผลงานออกมานะครับ 4.01 แบตเตอรี่พวกนี้ 3.75 นะครับ มาตรฐานแต่ว่ามันเพิ่มไปได้ถึง 4.0 นะครับ ถึง 4.1.2 อันนี้แบตเตอรี่ที่ลุงตุ้ยเอามาจากของที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็มาชาร์จแบบนี้ใช้งานนะครับเพื่อนๆ นี่เลย ตรงนี้ลุงตุ้ยก็ลงคลิปให้เพื่อนๆได้เคยดูแล้วนะครับ เพื่อลองหาชมดูนะครับ นี่แล้วเราก็จะมา ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไป เราก็จะมาทำการใช้ความร้อนนะครับ ใช้ความร้อนเป่าให้ท่อมันหดรัดแบตเตอรี่ ให้มันแน่นนะครับ ด้วยการอย่าลืมใส่แหวนตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ตรงขั้วบวก ใส่เฉพาะขั้วบวกนะครับ แล้วก็ลองกดวัดดูว่ามันจะหุ้มไปประมาณไหน เมื่อได้ที่แล้วเราก็ใช้ ไดร์เป่าผม หรือ เครื่องเป่าลมร้อน ทำการเป่าแบบนี้เลยนะครับ นี่ระวังมือด้วยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำให้ครบหมดทุกอันเลยนะครับ ต้องไม่ผิดนะครับขั้วบวกขั้วลบต้องดูให้ดีนะครับ ทำจนครบทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเราได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วเราก็ตรวจเช็ค ขั้วบวกขั้วลบ ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ห้ามผิดพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำผิดแล้วเอาไปใส่ อุปกรณ์จะเสียหายได้นะครับ เราก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะครับ นี่เราก็เป่าไป นี่เป่าจนครบเลยนะครับ มัน ท่อหดนี้มันก็จะมีหลายสีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะซื้อหานะครับ อันนี้ลุงตุ้ยมีสีฟ้าก็เลยใช้สี ตรงนี้มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เก็บดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆเมื่อได้แบบนี้แล้ว นี่เราก็ดูนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ ดีกว่าเราไปซื้อของแพงนะครับ อันนี้มันใช้ได้ลุงตุ้ยก็เอามานำเสนอนะครับ มันเป็นแบตเตอรี่ที่ถูกใช้งานแล้ว ก็คือลุงตุ้ยเอาของเก่ามาใช้นะครับ เอามาฟื้นฟูอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ ต่อไปเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องมาดูอุปกรณ์ที่เราจะ นำมาติดนะครับ นี่ตัว balance cell มันจะมีสี ขั้วบวกสีแดงขั้วลบมันเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสายสีฟ้านะครับ เพราะว่า ดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูรางถ่านกัน อันนี้เขาเรียกซองถ่านนะครับ ที่จะใส่ แบตเตอรี่ 18650 อันนี้ลุงตุ้ยจะใส่ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำเป็นอนุกรมนะครับ คือใส่ให้ดูเฉยๆ มันจะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วมันจะพอดีเลย อย่างนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมของเขาที่มีอยู่แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ลุงตุ้ยก็เลยจะมาเปลี่ยนถ่านมันให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ถ้าไปซื้อก็หลายตังค์นะครับ อย่างนี้ นี่ ตัวนี้มันจะเป็นที่ใส่สปริงนะครับ นี่แล้วเราก็ถอดออกเพื่อที่จะทำการประกอบเข้าไปนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการอนุกรมกัน นี่มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะเริ่มใส่เลยเพื่อน ลุงตุ้ยขอบอกก่อนนะว่าถ้าเราเริ่มต้นก้อนหนึ่ง เป็นบวก ก้อนที่2ก็ต้องเป็นลบนะครับ มันจะต้องสลับกันไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะอนุกรม แต่ถ้าเราจะขนานไม่ต้องสลับฐานนะครับ ก็คือใส่ขั้วเดียวกันทั้งแผงเลย แต่ตรงนี้เราจะอนุกรมให้ได้ 20 โวลต์ เพราะฉะนั้นมันต้องสลับแบบนี้บวกลบ บวกลบ แล้วก็บวกแบบนี้นะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับ มันจะออกมา 20 โวลต์พอดีเลยนะครับ เมื่อได้ขั้นตอนนี้แล้ว เราก็จะครอบลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะลงล็อกพอดี อันนี้ซองถ่านมันจะยึดพอดีเลยนะครับ แล้วเราก็จะดันมันเข้าไป มันจะมีตัวสปริงล็อกอยู่บนหัว ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรากด ให้แน่นแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแผ่นนิกเกิลมาทำการ บัดกรีนะครับ มันก็จะแน่นขึ้นอีกนะครับ อันนี้เราก็วัดไป แล้วเราก็ตัดให้พอดีนะครับ อันนี้คือ เพื่อนๆต้องสังเกตว่าถ้าเราจะทำขั้วบวกอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องจำไว้นะครับว่าอันนี้อันแรกนี้เป็นขั้วบวก เป็นหัวนะครับ นี่เราจะจำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เราก็ตัดแผ่นนิกเกิลเอาไว้ ต่อไป ก้อนที่2กับที่3มันเป็นสลับขั้วใช่ไหมครับ อันนี้เราจะเริ่มอนุกรมแล้วนะครับ ก็คือบวกกับลบนี่อนุกรมกัน ก็คือการเชื่อมกันอย่างนี้นะครับ เราก็วางลงไป แบบนี้เลย อันนี้คือชุดที่2นะครับ ต่อไปก็เหลืออีกชุดหนึ่งสุดท้ายนะครับ เราก็วางเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัด แผ่นนิกเกิลให้พอดี อย่างนี้ แล้วเราก็ วัดให้ดีนะครับให้มันพอดีอย่าให้มันเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำการบัดกรีแล้วถ้ามันไปชนกัน หลังจากที่มันครบวงจรมันจะทำให้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับทั้งสองด้าน เมื่อทำแบบนี้แล้วอันนี้ลุงตุ้ยก็ทำการ บัดกรีมาแบบนี้นะครับนี่คือใช้เครื่อง เชื่อมจุดแบบนี้นะครับมันก็จะสะดวก ก็จะได้ออกมาประมาณอย่างนี้เลยทั้งสองด้านเลยนะครับนี่อย่างนี้นะครับ โอเคทั้งสองด้านเลยเพราะฉะนั้นพอกลับไปอีกด้านหนึ่ง มันจะต้องสลับกันนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะ ด้านนี้เป็นอย่างนี้นะอันนี้ขั้วบวกนะครับ ดูตรงมุมขวามือนะครับพอกลับมามุมซ้ายเป็นขั้วลบใช่ไหมครับ นี่ ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ขนานอนุกรมกัน นะครับ1กับ2 3กับ4อนุกรมกันแล้วก็เป็นขั้วลบนะครับมันก็จะครบวงจรพอดีแบบนี้นะครับนี่ เมื่อได้แบบนี้แล้วเรารู้แล้วว่ามันครบวงจรแบบนี้แล้วนั่นคือสำเร็จแล้วนะครับ การอนุกรมสำเร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่ใส่เข้าไปใน ตัว balance cell นะครับ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราต้องตรวจเช็คให้มั่นใจนะครับต้องไม่ผิดพลาดเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญแล้วนะครับ ดูให้แน่ใจเลยนะครับ เราต้องคำนวณให้ดีนะครับอย่าให้พลาดเมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะเอาตัว balance cell มาวางนะครับ การที่เราจะเอาตัว balance cell วางเข้าไปเนี่ย เพื่อนมันจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวลุงตุ้ยขอบอกก่อนว่า เราจะทำการแก้ไขสายไฟตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเดี๋ยวไปวางที่ฐานแล้วมันจะทำงานยากนะครับ ลุงตุ้ยก็จะเปลี่ยนสายสีฟ้าขั้วลบเนี่ยให้เป็นสีดำนะครับ ด้วยการตัดของเก่าทิ้งไปอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการบัดกรีสีแดงนี่ขั้วบวกนี่ยังแข็งแรงนะครับไม่เป็นไร เราก็ทำการบัดกรีเลยเพิ่มตะกั่วเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่สายไฟขั้วลบ ซึ่งเป็นสีดำนี้เข้าไปนะครับ ก็คือแบบนี้ เราก็บัดกรีเข้าไป นะครับเมื่อมันได้แบบนี้แล้วเรายังไม่ต้องรีบตัดก็ได้นะครับปล่อยไว้ก่อนนะครับเศษตะกั่วหรือเป็นโลหะอะไรพวกนี้ต้องดูให้ดีนะครับต้องไม่มีเศษเข้าไปค้างอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวมันจะลัดวงจรได้ โอเคอย่างนี้เลยนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาวางที่ แบตเตอรี่ของเราแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเปิดขั้ว บวกขั้วลบออกก่อนเพื่อที่จะวางตัว balance cell ลงไปนะครับ เพื่อนเดี๋ยวลุงตุ้ยบอกนิดนึงว่า ไอตัวเนี้ยมันต้องระวังหายนะครับ เพราะว่ามันเป็นสปริง เวลาเราจะกด เอาแบตเตอรี่ออกจากสว่านเนี่ยมันต้องกดที่สปริงตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราวางไปอันนี้ก็สำคัญอีกนะครับ มันจะมีรูบังคับอยู่ตรงนี้เพื่อนเห็นไหมครับ ตรงปลายไขควงลุงตุ้ยสองข้างอย่างนี้นะครับ นี่คือ จะได้ใส่ให้ตรงนี้นะครับ มันจะมีแป้นอยู่รองรับอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ฐานมันเห็นไหมครับเพื่อนนี่อันนี้นะเราวางลงไป ไม่ให้ผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราวางไม่ตรง มันนี่สมมุติว่าเราใส่กลับกัน ในกรณีนี้มันก็จะไม่มีร่องที่จะรับนะครับ นี่มันทำให้บังคับให้เราได้ใส่ได้อย่างถูกต้องนะครับ นี่ก็เป็นส่วนดีนะครับ เป็นข้อดีที่เราจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เมื่อเรากดตัวนี้เข้าไปแล้วมันแน่น ในล็อกหนึ่งระดับหนึ่ง แต่เราก็ต้องใส่น็อตเข้าไปนะครับ น็อตที่เขาให้มาก็คือยึดเข้าไปเหมือนเดิมให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็ทำการขันน็อตเข้าไปเลยแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ3ตัว นี่ขยับดูก็ได้นะครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งก็ใส่ให้ครบนะครับ อันนี้ ต้องให้ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความ แน่นหนานะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราขยับดูก็ได้นะครับ นี่แล้วเราก็ตรวจดู ช่วงที่เราบัดกรีต่างๆไปว่ามันมีหลุด อะไรหรือเปล่า ถ้าหลุดหรือหลวมเราต้องทำการซ่อมเลยนะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา ปลายขั้ว ลบใส่กับ B ลบนะครับ เพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์ที่เขาบอกไหมครับ อันนั้นคือ B ลบนะครับ คือขั้วลบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการบัดกรีแล้ว ตอนนี้ต้องใช้บัดกรีนะครับ เราก็ทำการเติมน้ำยาเข้าไป บัดกรีไปเลยอย่างนี้นะครับ เอาให้แน่นหนานะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการขั้นต่อไปนะครับ อันนี้ กดดูก็ได้นะครับ ถ้ามันยังไม่เรียบร้อยเราก็ต้องเพิ่ม ตะกั่วเข้าไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำด้วยความใจเย็นนะเพื่อนๆ เราต้องดูให้ดีนะครับว่ามันถึงขั้นตอนไหนต่อไปเป็นชุดที่2นะครับ ชุดที่2นี่มันอนุกรมกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเข้า ตำแหน่งตรง B2 อย่างนี้นะครับ คือชุดที่2 เพราะฉะนั้น เราจะต้อง จ้ำให้ตรงแบบนี้นะครับ นี่ให้ตรงขั้วแบตคือวางแบบนี้เลยนี่เพื่อนๆ เราก็วัดไปแบบนี้นะครับ นี่ วัดให้พอดีแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเริ่มแน่นแล้วนะครับ เพราะว่าแผ่นนิกเกิลมันจะไปจับ ซองถ่านให้แข็งแรงด้วยนะครับ นี่เราก็วัดให้ดีแล้วเราก็ทาบลงไปให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ไปทำการจ้ำมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ไปจ้ำด้วยเครื่องเชื่อมจุดมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็เอื้อมมาถึงตรง ชุดที่2คือ B2 อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไป ตรงนี้ ก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ นี่เราก็ใส่น้ำยาตะกั่วเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับลุงตุ้ยก็เชื่อมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราเสร็จแล้ว เราก็ทำการเช็ด ทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเพื่อน เมื่อได้ 2 ชุดแบบนี้แล้ว ต่อไปมันก็จะเหลือ อีกชุดหนึ่งถูกไหมครับ อีกชุดตัวนี้มันก็จะเป็นขั้วลบนะครับ นี่ เพื่อนดูนะ นี่ขั้วลบใช่ไหม ก้อนสุดท้ายเป็นขั้วลบ เราก็ เชื่อมออกมาเพื่อที่จะมารับกับสายไฟสีดำตรงนี้นะครับ แค่แล้วก็พับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปเพื่อให้สายไฟมันยึดนะครับ เราก็ไปทำการ จ้ำเครื่องจุดมาเลยนะครับ โอเค นี่มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ทั้งสองข้างเลย อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เผื่อมันผิดพลาด มันจะไม่ทำให้ช็อตอย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้3ชุดแบบนี้แล้ว นี่ เราก็วางลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำยาตะกั่วเข้าไปตรงนี้แล้ววางสายไฟเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำนะครับ ขั้วบวกก็เหมือนกัน เพราะว่ามันยังเหลืออีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ เพื่อนๆ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนขั้วเมื่อกี้นี้นี่ลุงตุ้ยจะบอกตรงนี้ให้ว่าถ้าเราจะวางให้มันตรง กลางอยู่ตรงนี้เลย เวลาเราไป จ้ำเครื่อง จ้ำจุดมามันก็จะทำให้ทะลุได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปอยู่ที่ฐานมันให้มีฐานรับแบบนี้ มันก็ต้องเอียงนิดนึงนะครับ นี่มันก็เฉไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่เราก็จะทำการเชื่อมจุดแบบนี้ ให้มันเฉียงออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นฐาน รับได้ตรงนี้นะ ถ้าเราเอาไปเลยจากตรงนี้ไปอยู่ระหว่างฐาน2ก้อนนี้ ตรงนี้มันไม่มีตัวยึด เดี๋ยวเผื่อมันทะลุลงไปมันก็อันตรายนะครับ นี่ตรงนี้มันจะเสียหายได้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องให้มาอยู่ที่แป้น แบบนี้นะครับนี่เอียงนิดนึงไม่เป็นไรนะเพื่อนๆโอเค เราก็ทำการ จ้ำมาแบบนี้แล้วนะครับนี่ต่อไปเราก็จะมา บัดกี ก้อนชุดนี้กันก่อนนะครับก็คือชุดที่1นี่ขั้วบวกชุดที่1อย่างนี้นะครับ นี่เราก็ทำไป นะครับใจเย็นๆนะครับนี่ระวังมือด้วยนะครับมันร้อนเพราะฉะนั้น ชุดที่2ก็เหมือนกันแบบนี้นะครับนี่ วางตรงนี้เข้ามา B3 อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ มันก็จะเริ่มครบวงจรละ ตรงนี้นะครับแล้วก็วัดแล้วก็วางเข้าไปให้พอดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดออกแบบนี้นะครับ แบบนี้เพื่อนๆไม่ยากนะครับถ้าเพื่อนไม่มี ที่เชื่อมจุดเพื่อนก็ใช้วิธีบัดเกลียวก็ได้นะครับมันแล้วแต่สะดวกนะครับพอดีลุงตุ้ยมีเครื่องเชื่อมจุดก็เลยใช้แบบนี้นะครับเพื่อนจะใช้ตะกั่วทั้งหมดเลยก็ได้นะครับใช้บัดเกลีเอา แล้วแต่นะเพื่อนๆอันนี้ มันก็ทำให้เรา เข้าใจระบบการทำงานของเขามากยิ่งขึ้นนะครับนี่ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ ทำการบัดกรีเข้าไปเลยนะครับเหมือนกับอันที่ผ่านๆมานะครับอันนี้ก็คือ ชุดที่ 3 แล้วนะครับ นี่ ชุดที่ 3 เราก็ทำการบัดกรีเลยเติมน้ำยาเข้าไปนิดนึง แล้วเราก็ทำการเติมตะกั่วเข้าไป อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ดูความเรียบร้อยแน่นหนานะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็เติมขั้วบวกขั้วลบเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะวางสายไฟลงไปทั้งสองด้าน ทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันแล้วเราก็ตัดสายไฟออกได้แล้ว อย่างนี้นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับทำพวกนี้เราต้องแบบ เขาเรียกว่า ใช้ความสังเกตนิดนึงนะครับ เพื่อความไม่ผิดพลาดเราก็จะทำงานได้อย่างสนุกนะครับนี่อันนี้ ก็เป็นอันเสร็จขั้วลบอันนี้ขั้วบวกเราก็จะแปะเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่ โอเค เราก็ทำความสะอาดพวกน้ำยาต่างๆที่มัน เลอะเทอะอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ผลงานชิ้นงานของเราออกมาดูสะอาดนิดนึงนี่เพื่อน มันก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ เราก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ อันไหนมันหลุดหรือมันไม่แน่นเราก็ทำการแก้ไขเลยนะครับ ดูให้ดี นะครับเช็คใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ มันใกล้จะเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาดูกันว่า แบตเตอรี่ ที่เราทำเข้าไปเนี่ย มันได้ 20 โวลต์ตามที่เรา ยังต้องการอยู่หรือเปล่านะครับ ด้วยการ วัด ค่าของมันออกมานะครับ ตรงนี้นะครับนี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสีสัน 20 โวลต์นะครับยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องใส่ไว้นะครับอย่าให้หายไม่ได้นะครับตัวนี้สปริงหายไม่ได้ นะครับนี่ดู ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันก็จะมีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยเอาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนว่าอะแดปเตอร์ที่ชาร์จมันก็จะประมาณอย่างนี้แต่ตัวนี้โวลต์มันไม่พอนะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้แค่ 12 โวลต์อันนี้มัน 20 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นลุงตุ้ยมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าเวลาชาร์จก็เสียบแบบนี้นี่แบบนี้นะครับเวลาเราจะชาร์จแบตเข้าไป ประมาณอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับอันนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ จะทำการวัดโวลต์กันนะครับ นี่เราก็ปรับไปที่ 200 เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการวัด มันก็จะมี ขั้วบวกขั้วลบอย่าให้ผิดนะครับตรงนี้ เราก็แตะเข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับเราก็แตะเข้าไป ปึ๊บนี่เพื่อนออกมา 20.2 โวลต์นะครับ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับใช้งานได้ นี่ เป็นอันถูกต้องนะครับ เพื่อนก็เอาไปใส่กับตัวสว่านแล้วก็ใช้งานนะครับ ก็เป็นอัน สำเร็จนะครับเราก็ตรวจเช็คดูให้มั่นใจเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปประกอบเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ได้ 20.2 นะครับ โอเคเป็นอันใช้ได้นะครับถูกต้อง แล้วเราก็เอาไปใส่ ในกล่องเหมือนเดิมเพื่อจะใช้งานนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมาใช้เองแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆเมื่อเราไปซื้อมันก็หลายตังค์อยู่นะครับอันนี้เรา ลุงตุ้ยใช้ของเก่าซะมากกว่านะครับส่วนมากจะไม่ค่อยซื้อ ถ้าไม่จำเป็นลุงตุ้ยก็จะไม่ซื้อของแพงๆมาทำนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้บางทีเรา นำมากลับใช้ได้เกือบ 100% ก็มีนะครับบางอย่างแต่ลุงตุ้ยจะ บอกเพื่อนๆว่าลุงตุ้ยใช้วิธีแบบนี้นะครับในทางการทำสิ่งต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ลุงตุ้ยก็พอจะทำได้แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน นะครับ อันนี้ มันก็ เป็นแรงบันดาลใจ นะครับ สิ่งที่เราชอบแล้วเราทำแล้วเราได้แบ่งปันมันก็จะเกิดผลดีนะครับ เราก็มีความสุขในการที่จะ ทำสิ่งต่างๆ มันก็ยังมีอีกมากมายที่ลุงตุ้ยจะนำเสนอ ก็ เพื่อนๆได้ประโยชน์เพื่อนก็รับเอานะครับ อันไหน มันไม่ดีหรือไม่จำเป็นหรือ ไม่ชอบเพื่อนก็ข้ามไปก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ลุงตุ้ยทำนี้ก็ ทำเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ประกอบเข้าไป ตามที่ เขากำหนดไว้นะครับ ขันน็อตให้แน่น แล้วเราก็มี แบตเตอรี่ใช้สว่าน เอามาใช้ได้อีก เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะจบชิ้นงานนี้ เมื่อประกอบเรียบร้อยแล้ว เราต้องตรวจเช็คบ่อยๆนะครับ มันเป็นการดีเพราะว่า ถ้าเรา ไม่ตรวจเช็ค เผื่อเราไปสะดุดช่วงจังหวะไหน แล้วมันข้ามขั้นตอนไป เราต้องมารื้อใหม่นะครับ อย่างนี้ถือว่าตรงเป๊ะนะครับ ใช้ได้เลย ก็เป็นอันสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมั่งคั่ง คิดทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ ให้มีความรักในครอบครัวทุกๆวัน แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ